พลังพลังประชาชนพลังประชาธิปไตยตำบลสานตมของ
มีความรักความสมัครสมานสามัคคีคือกันครับบ่ต้องการคนผู้ดีอย่างนี้ วันนี้นะครับ
ผู้สูงอายุที่ ที่มาระบายความในใจนะครับ เลี้ยง
โปร่งใสนะครับก็เลยต้องได้ ออกมาต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ไอ้พวกชักสีหน้า ไอ้พวกมีปฏิกิริยาน่ะ
ครับตอนนี้ฟังเสียงโปรดาน้อยนึงครับ
ในความทรงจำของผู้บังคับบัญชาทั้งนั้นแหละคือ เขาอยากกลับบ้านแล้วทำบุญเถอะ
ผมก็จะทำดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ ก็คงจะให้ ปลัดของเรานะครับออกจากพื้นที่ของพวกเราตามตามความประสงค์ของพี่น้องเพราะว่า ผมก็จะจะ เอามวลชนนะครับเอาพี่น้องของพวกเรานะครับเพราะว่าถ้ายังไงก็ ผมก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับผม
ราชการนะครับที่ต้องใช้ความอดทนนะครับอดทนอดอดกัน กับพฤติกรรมที่มอส
แล้วก็ประชาชนกับปลัดซึ่งการทำงานแต่ละมือพวกผมก็อยู่กับออกไปห้าพี่น้องประชาชนเช่นเบี้ยอย่างชีพต่างๆครับมีงานพักสนามที่ท่านชาวบ้านไปหัวจักครับอยู่เนาะครับเนาะ ก็เลยบอกว่า มาถึงวันนี้ก็ดีใจหลายครับภูมิใจหลายที่ว่า
ได้ ให้อภัยอโหสิกรรมครับเราไม่ตามต่อบัวเยียบ มวย
นาต่างๆฝ่ายราชการใครครับฝ่ายราชการขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ อันนี้พันหินกองอำเภอหัวหน้ามาด้วยในสิ่งที่พวกเราอยากให้มันดีขึ้นเป็นข้อเสนอในลักษณะ คำว่าดีขึ้น